เห็นฮิตมาสักพักแล้วเมนูซุปผักลาว วันนี้อยากกินผักเลยขอหยิบมาลองทำดูสักหน่อย ใครชอบเมนูผักแต่ไม่อยากจืด เมนูนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เริ่มจากหั่นผักทั้งหมดให้พอดีคำ แม่ใช้เป็นผักกาดขาว ผักบุ้ง กวางตุ้ง ยอดฟักแม้ว เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู สามารถเปลี่ยนผักได้ตามชอบ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือด ลวกผักแต่ละอย่างพอสุก แล้วรีบน็อกน้ำเย็น จะช่วยให้ผักยังกรอบ สีสวย พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำงาขาวคั่วกับถั่วลิสงคั่วมาโขลกพอหยาบเตรียมไว้ ใส่หอมแดง กระเทียม ขิง และพริกแดงจินดาลงในกระทะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อย คั่วจนเครื่องแห้งและหอมสุกดี แล้วยกขึ้นโขลกพอหยาบไม่ต้องละเอียดมาก ใส่ผักลวกลงในอ่างผสม เติมผักชี ผักชีฝรั่ง และต้นหอม ตามด้วยเครื่องโขลก ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา และผงชูรส ใส่งาขาวคั่วและถั่วลิสงคั่วที่โขลกไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆ ตักใส่ภาชนะ โรยงาขาวคั่วและถั่วลิสงคั่วเพิ่มความหอม จัดเสิร์ฟพร้อมไข่ต้ม กินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ บอกเลยว่าลงตัวมาก ซุปผักลาวจานนี้ได้ทั้งความแซ่บ ความหอม และความสดจากผักทุกคำเลยค่ะ